ให้ดู เออ นี่ใต้ท้องเราสำคัญ อืม บริเวณเนี้ย จะเปื้อนง่าย ต้องอาบพิเศษหน่อย สะอาดแล้วสะอาดแล้วสะอาดแล้ว ซับแค่ให้แห้งเฉยๆนะ เอา ถ้าว่างก็มี เวลาว่างก็จะอาบให้เรื่อยๆนะครับ นี่ <laughs> ดำหมดเลยครับ ดูดู ไปลงน้ำขี้โคลนมา เป็นเหมือนขี้โคลนเหนียวเลย ใช้น้ำดีนะมีน้ำฉีด ถ้าไม่มีน้ำฉีดก็แย่เลย ได้แล้วได้ตัวมาแล้ว ที่เขาเรียกว่าโจรสลัดก็เพราะว่านี่ตาเขาเห็นไหมครับนี่ เหมือนตาโจรสลัด เห็นไหมครับนี่ จะเป็นเหมือนกับแว่นโจรสลัดเลยนะครับเห็นไหม จะมีตาดำแล้วก็มีขอบนี้ ลงมา เหมือนโจรสลัดเลยนะครับนี่เห็นไหมจะมีสีดำพาดเนี่ย นี่เห็นไหมลงมาเหมือนเลย น้องก็เลยถูกเรียกว่า โจรสลัดนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าแจ็คสเปโร่ ใจเย็นใจเย็น น้องแจ็คสเปโร่เดี๋ยวอาบน้ำให้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ พาพี่ใหญ่นะครับนี่ มาอาบน้ำให้หน่อย กลิ่นตัวแรงมากเลย วันนี้ก็มี เวลาว่างนะครับผม ออกเวรมาก็ได้ผ่อนคลายนี่แหละ ยามว่างก็มาดูแลน้องๆ ให้น้ำให้อาหารอะไรเรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับดูแลความสะอาดให้เขา โดยเฉพาะการอาบน้ำนะครับเนี่ยพี่ใหญ่ ท่านหมีขาวนะครับ อาบน้ำให้ท่านหน่อย ดูดิ เห็บมีอะไรไหม มีครับผมไม่ได้ดูนานแล้ว นี่ก็มีเวลาว่าง เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ท่านหน่อยนะครับ นั่งบนนี้แหละ นั่งลงเออสองขานี่แหละเออ จะมีท่านสองตัวนี่แหละที่จะอาบให้มีท่านหมีขาวกับ ท่าน ดำหัวสะพานหรือท่านน่ารักนะครับ ท่านเป็นหัวหน้าแก๊งเลย ส่วนเด็กๆนั้นอาบให้แล้วนะครับเด็กๆน้องสองขาก็อาบให้แล้ว เหลือแต่พี่ใหญ่นี่แหละ อ่าเหมือนจะกลัวน้ำเลยนะนี่ ใจเย็นใจเย็น อย่าไปข้างหน้าหน่อยเปียก <laughs> เย็นไหมล่ะเอาขยับมาข้างหน้าหน่อย เป็นพี่ใหญ่แล้วก็ต้องอาบน้ำรู้ไหม เวลาอาบน้ำให้ก็ ถามว่าชอบไหม ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกมันเย็น แต่ก็จะพยายามอาบให้เขาสะอาดสะอ้านหน่อย เพราะว่าบางที ที่อาบน้ำให้ก็เพราะว่าเขาชอบเข้าไป นอนเล่นในห้องนะครับ เขาชอบไปนอนเล่นในห้องผมประจำ ก็เลยต้องอาบน้ำให้ ถ้าตามไปป่า ไปลำธารก็จะอาบน้ำลำธารให้นะครับ ดูแลเหมือนกับลูกเหมือนกับหลานนี่แหละ เขาอยู่ร่วมครอบครัวเดียวกับเรา ก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับผม เป็นเสมือนครอบครัวเดียวกัน <laughs> เย็นนะดิ พอน้ำเย็นหน่อยก็หันหน้าใส่เลยนะเอานั่งดีๆก่อน สายยางราดให้เลย เดี๋ยวอาบเสร็จเดี๋ยวยายกินขนมแล้ว โอเคเดี๋ยว ใส่แชมพูให้ก่อน ดูแลกันไปนะครับผม ให้เขาสะอาดหน่อย เอาเทแชมพูใส่มือนี่แหละ แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็ทาทาทา อืม อืม แชมพูตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะป้องกันเห็บกับหมัดได้นะครับนี่ ใส่ให้น้องหน่อย หมัด เห็บหมัดเยอะ ใส่แป้งให้แล้วแต่ว่า ไม่บรรเทาน้องก็ยังมีเยอะเหมือนเดิม เอาไหนเอาไหนดู ข้างใต้หน่อย จะไปอาบหน้าให้หรอกอาบให้ข้างๆนี่แหละเข้าใจไหม นี่ครับกำลังใจเห็นไหมครับ <laughs> เห็นป้าป๋าอาบน้ำก็มา ยืนให้กำลังใจนะครับ อ่า เอาให้รอเลย มาดู นิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง ก็นี่แหละดูแลกันไป นะ หางหน่อยหางหน่อย หางหน่อยหางหน่อย นั่งบนนี้เลยเดี๋ยวให้ล้างให้อันนี้ก็ ฝากระมัง นั่งฝากระมังเลยจะไม่เปียก ไปดู ข้างใต้นี่มันแมมหมดเลย ในร่องเล็บโอ้ร่องเล็บมีเห็บด้วย อืมครับอาบไม่ถึงร่องเล็บเลย มีเห็บกัดด้วยเอาออกไป ไหนดูร่องเล็บหน่อย มีเห็บกัดร่องเล็บด้วยนะครับนี่เอาออกไป ใส่ชมพูนี้เห็บน่าจะน่าจะอยู่ไม่ได้ เห็บหลายตัวเลยเอา อันนี้เลย พออาบน้ำให้น้องบ่อยๆนะครับน้องก็จะคุ้นหน่อยทีนี้ เอาเห็บเอาเห็บออกให้หลายตัวเลย หลายตัวเลยครับผม โอ้เห็บเยอะเลย เอาเห็บออกหน่อย อืม ขาหลังหน่อย อืม ให้มีขาสุขภาพดี โอเค ให้รอเลยไหม แชมพูนี่ดีมากนะครับผม ใส่ให้น้องแล้ว หมัดเห็บนี่รู้สึกว่าจะวิ่งออกมาเลยนะครับนี่ ตามร่องหูหน่อยตามร่องหูหน่อย อืม ตามร่องหูนี่สำคัญเลยเห็บเนี่ย เขาจะชอบซุกตัวอยู่ ไม่ดูเออ นี่ใต้ท้องเราสำคัญ อืม บริเวณเนี่ย จะไม่มีขน จะเปื้อนง่าย ต้องอาบพิเศษหน่อย ได้ไหม รู้ความนะครับนี่ เวลาอาบน้ำให้ก็จะ เริ่มสบายตัวแล้วเริ่มจะไม่ไม่ดิ้นแล้วใหม่ๆก็ดิ้นอยู่ เอา โอเค ไหนดู ตาไม่ต้องใส่ให้เยอะหรอก ข้างๆแหละลูบให้ เออเดี๋ยวค่อยเอาน้ำฉีดเอา มีผ้าอยู่ มีผ้าอยู่มีผ้าอยู่ เดี๋ยวแป๊บเดียวใช้ผ้าแล้วเตรียมมาแล้ว เราก็เตรียมผ้าแล้วนะครับ เดี๋ยว ใช้ผ้าลูบให้นะ เออ นี่แหละนี่แหละ ไม่ถูแรงหรอก ไม่ใช้มือหรอกใช้มือแล้วจะแรงเกินกลัวเจ็บผ้าแหละเช็ด เอา <laughs> เช็ดปากหน่อย โอ้หล่อมากเลย โอเค เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวราดน้ำให้นะ ฉีดจากบนลงล่างเลยจากหัวเนี่ย โอเคโอเค บางที่ก็ นี่เดี๋ยวผมจะออกให้ ดีมากเลยครับผมแชมพูนี้ ตัวเห็บตัวหมัดนี้ ไม่ดิ้นเลยนะครับ เอา นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ไปท้อง เขาอยู่ด้วยก็เหมือนลูกๆนะครับผม ไม่อยากเปื้อนอ่ะ ฉีดข้างใต้เลยขาหน่อยร่องขา ตรงนี้หน่อย ร่องขาร่องเล็บแบบสำคัญแหละเพราะว่า ล้างไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ ยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อนเออ อืม สะอาดแล้วสะอาดแล้วสะอาดแล้ว อ้าวล้างข้างหลังหน่อย จะได้โคตรถึงฉีดข้างหลังเลย โอเคนะครับผมสะอาดแล้ว เช็ดหน้าก่อน เช็ดหน้าก่อน <laughs> คนหล่อ อาบน้ำยังไงก็หล่อ หล่อดูดีขึ้นกว่าเดิมเลยทีนี้ ดูดีจริงๆหล่อจริงๆได้แล้ว ลุกก่อน ลุกขึ้นอึ๊บเออ ยืนตรงนี้แหละเดี๋ยวจะเช็ดตัวให้ เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวจะให้ไปตากแดด เช็ดตัวให้แห้งก่อนนะ ให้ดู โอ้โห หล่อขึ้นมากเลยครับ สะอาดสะอ้านขึ้นเลย ให้แห้งก่อนเดี๋ยวเสด็จน้ำสักหน่อยก่อน เดี๋ยวจะใช้ผ้า จะใช้ผ้าซับให้นะครับผม ให้ดูหู หูก็สะอาดดี มีเห็บแล้วแหละไม่มีเห็บแล้วแหละ โอเคครับ นี่ผ้า เตรียมมาแล้ว นี่ มีผ้าอยู่พื้นหนึ่งนั่นแหละแบ่งมา ตากแห้งไว้แล้วก็เอาไว้อาบน้ำให้น้องๆนี่แหละ ซับแค่ให้แห้งเฉยๆนะ เอา ถ้าว่างก็มี เวลาว่างก็จะอาบให้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเช็ดหน้าให้หน่อย เออนี่ เช็ดที่ตาให้หน่อย ซอกหู ซอกหู นั่นแหละได้แห้ง พื้นใหญ่เลย เอาแค่แห้งพอนะไม่ต้องนั่นมาก หางหน่อย โอเคนี้แหละพอมันมาพอเดี๋ยวไปตากแดดเอา โอเค ผ้าขาวม้าก็ เริ่ม จะซับน้ำดีแล้ว โอเค ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น จะไปตากแห้ง แห้งดีแล้วแหละ กดแห้งแล้ว นี่ครับได้แล้ว แห้งดีแล้วเดี๋ยวไปตากแดดเอาเองนะ มันก็สะอาดสะอาดดีแหละ ไหนดู โอ้โหดู เห็นไหมครับอาบน้ำใหม่ ดูสง่ามากเลย เกลี้ยงเกลาขึ้นเลยนะครับผมเห็นไหม ขาวจั๊วะเลย ไปได้แล้ว เดี๋ยวว่างจะอาบให้ใหม่ต่อไปก็จะไปเอาท่านน่ารักนะครับท่านดำหัวสะพานมาอาบให้บ้าง ท่านดำหัวสะพานจะเป็นโรคเชื้อรานะครับจะอาบให้เขาแบบพิเศษหน่อย เขาเป็นคู่หูกันกับหมีขาวนี่แหละไปไหนมาไหนด้วยกัน อาบถ้าอาบน้ำให้หมีขาวก็ต้องอาบให้ ท่านดำหัวสะพานด้วยเพราะก็เป็นคู่หูกันบัดดี้กัน อ่ะไปเสร็จแล้วเดี๋ยว จะไปจับท่านดำหัวสะพานมาอาบน้ำหน่อยไปโอเค ไป ดูความนะครับนะไปแล้ว <laughs> โอ้สะบัดตรงนี้เอง เดี๋ยวไปหาท่านดำหัวสะพานก่อนอยู่แถวนี้แหละ ไปตามหาท่านดำหัวสะพาน ไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหนนะครับผมไม่เจอตามหาแล้ว น้องรู้ว่าจะอาบน้ำน้องหนีไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เจอผมเจอแล้วครับเจอตัวที่จะอาบน้ำให้แล้ว นี่ไงครับแก๊งโจรสลัดนี่ไง ท่านไปลงบ่อน้ำมานะครับผมเปื้อนหมดเลยเห็นไหม โอ้โหดูครับ อากาศร้อนก็ไปแช่น้ำแต่เป็นน้ำ น้ำดำเลยนะครับนี่ มีขี้โคลนขี้ตมด้วยเดี๋ยวจะอาบน้ำให้เลย พอดีเลย ไปไปอาบน้ำไป ผมจะจับน้องไปอาบน้ำหน่อยวันนี้ นี่น้องดำสองขามาแล้วเห็นไหม จะอาบน้ำด้วยไหมเอง วันนี้ไม่อาบให้นะครับเพิ่งอาบไป เดี๋ยวอาบให้ตัวที่เปื้อนก่อนนี่แหละตรงนี้แหละ ไปเรา นี่ ดำหมดเลยครับ ดูดู ไปลงน้ำขี้โคลนมา พอดีไปตามหาท่านดำหัวสะพานนะครับหรือท่านน่ารักไม่เจอ ไม่รู้ท่านไปหลบตรงไหน ท่านรู้ว่าจะอาบน้ำท่านหนีไปเลย มาเจอแล้วแก๊งโจรสลัดนี่แหละดำหมดเลย น้องร้อนน้องก็เลยไปลงน้ำโคลนมานะครับผมนี่ เห็นไหม ดำครึ่งตัวเลย สีขาวด้วย พอดีเลยงั้นก็จับอาบน้ำซะเลย นะ ใจเย็นๆน้องชอบน้ำนะครับตัวนี้ น้องไม่กลัวร้อน นะเออ โอ้ยดำหมดเลย จะราดน้ำให้หน่อย เดี๋ยวอาบน้ำให้ใจเย็นนั่งลงเออ นั่นแหละนั่งลง น้ำฉีดเลยโอ้โห น้ำโคลนเลยครับผมอย่างดำเลย ดูแลกันไปครับเพื่อนๆ เขาก็เหมือนกับเราแหละสะอาดสะอาดแล้วก็ดูดี หัวจะไม่อาบให้นะ อาบให้วันละสองตัวสามตัวนะครับแล้วแต่มีเวลาเยอะ ก็พยายามจะอาบให้น้องแหละ ชมพูนี่ โอ้โหขี้โคลนทำไมจะออกล่ะทีนี้ เป็นเหมือนขี้โคลนเหนียวเลย ใช้น้ำดีนะมีน้ำฉีด ถ้าไม่มีน้ำฉีดก็แย่เลย แรกๆก็ไม่ให้อาบหรอกตื่นหน่อย พอได้ฉีดน้ำเท่านั้นแหละ สบายเลย เอาเดี๋ยวใช้แชมพูก่อน แชมพูนะ อ่านี่สระเลย แชมพูอีก แชมพูนี้ดีอย่างนะครับผมช่วยกำจัดเห็บและหมัดด้วย ปิดฝาก่อน โอ้โหดำหมดเลยขาก็ดำ เอ้า ถูให้หน่อย ท้องท้องถูท้องใต้ท้อง มีแต่ขี้ตมเลยขี้โคลน ไม่ใช่ขี้โคลนธรรมดานะครับนี่ขี้โคลนเหนียวเลย โอ้โหดีมากเลยครับผมตัว หมัดเล็กๆนี่ไต่ออกมาเลย ไหนดู เดี๋ยวพาลูกหน้าให้ ไหนดูตรงนี้ รอเลยรอเลย ลองเล็บก่อน อืม โอเคได้แล้ว โถชมพูเยอะๆหน่อย ชมพูเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย ได้แล้วแหละ ได้ฉีดน้ำแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวร่องหูหน่อยนะ สำคัญเลยร่องหูเนี่ย มีเห็บเยอะ เห็นไหม ตรงไหนตรงไหนมีเห็บผมก็จะดึงออกไปเลย เอาได้แล้วแหละ สะอาดมากแล้ว จะล้างน้ำแล้วแหละทีนี้ ขี้โคลนดำนี่จะออกยากหน่อย ต้องใช้น้ำฉีดแรงๆฉีดเยอะ น้องไปแช่เลย ต้องรอลุกขึ้น ได้แล้วแหละ รอแล้วสะอาดแล้ว โอเคครับ ได้แล้ว อันนี้ก็จะใช้ผ้าหมาดหน่อย ซับน้ำตัวน้องออกก่อน เดี๋ยวค่อยใช้ผ้าที่เช็ดให้มีขาวเมื่อกี้นี่ซับต่อ เพราะมันหมาดนะครับผมให้น้องไปตากแดด เดี๋ยวน้องก็ไปตากแดดเอง ได้ ไปกับผ้านี่แหละที่เช็ดให้มีขาวเมื่อกี้นี้ อืม เอา ได้แล้วแหละ ได้แล้วได้ตัวมาแล้ว นี่ ตัวโจรสลัด อาบน้ำหน่อย <laughs> นี่นะครับ อาบให้น้องหน่อยเอานั่งบนนี้แหละ นี่ นั่งบนฝาถังนี่แหละนั่งลง โอเค รู้สึกว่า ตัวนี้ยังไม่ค่อยชนเท่าไหร่นะครับผม ที่เขาเรียกว่าโจรสลัดก็เพราะว่านี่ตาเขาเห็นไหมครับนี่ เหมือนตาโจรสลัด เห็นไหมครับนี่ จะเป็นเหมือนกับแว่นโจรสลัดเลยนะครับเห็นไหม จะมีตาดำแล้วก็มีขอบนี้ ลงมา เหมือนโจรสลัดเลยนะครับนี่เห็นไหมจะมีสีดำพาดเนี่ย นี่เห็นไหมลงมาเหมือนเลย น้องก็เลยถูกเรียกว่า โจรสลัดนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าแจ็คสเปโร่ ใจเย็นใจเย็น น้องแจ็คสเปโร่เดี๋ยวอาบน้ำให้ ค่อยๆฉีดก่อนจะตกใจ โอเค เมื่อเปียกแล้วก็ต่อไปใส่แชมพูให้นะ เอา โอเค นี่ เดี๋ยวใส่แชมพูหน่อยนึง ไม่รู้ โอ้โห แชมพูนี่ดีมากเลย หมัดวิ่งออกมาเลยไต่ออกมาเลยนะครับผม เดี๋ยวดูร่องเล็บให้ โอเค ผ้าเลยแหละลูบหน้าให้ เอา ตามร่องหูสำคัญเลยนะครับผม นี่ก็เป็นแช่น้ำ ขี้โคลนมาเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยเหมือนกัน ขัดขัดถูถู เอา อืม ได้แล้ว เสร็จแล้วต่อไปก็ล้างน้ำ อืม ล้างสบู่ให้สะอาด โอเคสะอาดแล้วแหละ ต่อไปก็จะใช้ผ้าเนี่ยซับน้ำออก ปิดน้ำยา ปิดน้ำยาก่อน นี่ นี่ก็ ซับน้ำให้น้องก่อน ได้แล้ว ล้างสะอาดแล้วต่อไปก็ซับน้ำนะครับ ซับน้ำที่เปียกตามขนเนี่ยใช้ผ้ามาเนี่ยแหละซับออก เราก็อาบได้เท่าที่อาบได้นะครับ ไปแล้วแหละ ต่อไปก็ใช้ผ้ามาดเนี่ยแหละที่เช็ดอันนี้ซับอีกทีนึง จะได้ แห้งหน่อย อ่า รอเลยครับเห็นไหม รอเลยให้ดู เห็นไหม อ่ารอเลย สะอาดสะอาดขึ้นเลยทีนี้ โอเคนะ สบายตัวแล้วแหละ วันนี้ก็อาบให้สามตัวก่อนนะครับผม อาบให้สามตัวมีเวลาก็นี่แหละ เวลาเหลือเยอะหน่อยแต่ถ้าวันไหนไม่มีเวลาก็ จะไม่ได้อาบให้ ที่อาบให้ก็เพราะว่าน้องนะชอบมานอนในห้องนะครับกลิ่นตัวจะแรงหน่อยเลยต้องจับอาบให้ เสร็จแล้วไปงั้นโอเค อาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน เอาไว้มีเวลาวันหลังก็จะมาอาบให้ใหม่นะครับมี ยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่อาบให้แต่ก็จะทยอยอาบให้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็ถือว่าสะอาดแล้ว วันนี้ก็ขอไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปไปเสร็จแล้วแหละไป ให้ไปตากแดดเอาเองนะ ไปแดดร้อนไปตากแดดเดี๋ยวก็แห้ง ไปไปโอเคไปแล้วไปครับผม นู่นอ่าสบายตัวเลยสะบัดแล้ว